ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ภายหลังเสด็จประพาสจังหวัดตรัง สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงเล็งเห็นว่า พื้นที่ตำบลทับเที่ยงนี้เหมาะจะสร้างสถาบันการศึกษาแก่กุลบุตรกุลธิดา เป็นที่มาของการพระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์ มูลค่า สี่พัน บาท เป็นทุนสร้างโรงเรียน การก่อสร้างใช้เวลากว่า สี่ ปี ด้วยทุนก่อสร้างทั้งสิ้น แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชทานนามวิเชียรมาตุ อันหมายถึงพระราชชนนีของพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วิเชียรมาตุกลายเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแห่งใหม่ จังหวัดตรังเจริญรุดหน้า ประชาชนใส่ใจการศึกษา ส่งลูกหลานเข้าประสาทวิชาอย่างโรงเรียนวิเชียรมาตุเป็นอันมาก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเลียบหัวเมืองปักใต้ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม กระทำพิธีเปิดโรงเรียนวิเชียรมาตุ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม มีกระแสพระราชดำรัสใจความว่า เรามีความยินดีเป็นอันมาก ที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมโรงเรียนนี้ ซึ่งเสด็จแม่ของเราได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างขึ้น เป็นสถานที่งดงาม ถือว่าเป็นอนุสาวรีย์อย่างหนึ่งสำหรับพระองค์ สำหรับชาติ และเป็นประโยชน์ในการที่จะเพาะกุลบุตรขึ้นไว้ให้ทำหน้าที่ต่อไป ตามสิทธิสมุหเทศาภิบาลได้กล่าวมาแล้ว เราเชื่อว่าถ้าเมื่อเราได้นำความกราบทูลให้ทรงทราบ คงจะทรงพระปิติเป็นอันมาก ในการที่กิจการได้ทำแล้วสำเร็จ ไปสมพระประสงค์ ตัวเราก็มีความยินดีและพลอยนิยมในพระราชกุศลนี้ด้วย และในเวลานี้เรามีความยินดีที่ได้มาเป็นผู้แทนพระองค์ในการเปิดโรงเรียน และขอให้พรแก่บรรดาผู้ที่แนะนำหรือผู้กำกับการศึกษา ตลอดจนครูบาอาจารย์และนักเรียนที่ได้มาศึกษาในสถานที่นี้ ขอจงได้มีความเจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล และส่วนผู้ที่มีหน้าที่ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการ ก็ขอให้ได้เห็นผลตามความตั้งใจของตนเอง โดยเร็วพลันทันใด และขอให้ผู้ที่ได้ศึกษาวิชาในโรงเรียนนี้ ให้ได้วิชาโดยเป็นประโยชน์แก่ตัว และแก่ชาติบ้านเมืองต่อไปชั่วกาลนาน
ก็มีความประทับใจที่ความสามัคคีของเด็กนักเรียนนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบรรดาครูบาอาจารย์ ที่มีความตั้งใจและก็มีความผูกพันกับลูกศิษย์เป็นอย่างดี และนอกจากนั้น เรา ได้ร่วมกันกับครูในเรื่องของคุณภาพ นะซึ่งเราคิดว่า วิเชียรมาตุนี้เราต้องสร้างคุณภาพในตัวเหล่านี้และผลที่ออกมาก็ คิดว่าในช่วงนั้นก็เราก็ สู้เขาได้นะ
การรวมพลังนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก วิเชียรเราจุดแข็งอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะโชว์ให้สังคมเห็นก็คือเรื่องของความเข้มแข็งของศิษย์เก่า วันนี้ พี่เองก็พยายาม ในในความรู้สึกตัวเองก็เนื่องจากว่าตัวเองก็เป็นศิษย์เก่าคนหนึ่งของวิเชียรมาตุก็อยากจะ ยกสถาบันเราให้มีความเข้มแข็งยั่งยืนอยู่คู่เมืองตรังตลอดไป
สวัสดีครับ พี่พี่ไปเที่ยวโรงเรียนกันครับ
ขอ ให้วิเชียรอยู่คู่ดินฟ้า ขอ ให้ทวยเทพเทวา คุ้มครองปกป้อง ขอ ให้ชาววิเชียรทั้งพ้อง คุ้มครองปกป้อง ให้ลูกวิเชียรสวัสดีมีชัย ชัยโย น้ำเงินขาวธงชัย สะบัดไป ปลิวละลิว เห็นธงชัยปลิว ดูสีสดใส เครื่องไม้วิเชียร พวกเราฝันใฝ่ เราต่างเลื่อมใส ในเกียรติวิเชียร ลูกวชิระ เอาชัยชนะ เข้าเจิมธง วิเชียรเรานั้น ชื่อจะอยู่มั่นคง ชื่อสลักลง กลางสนามกีฬา
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศิษย์เก่าวิเชียรมาตุรุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่สี่ ตัดสินใจจัดงานกีฬาฟุตบอลสามัคคี ลูกแม่แก้วมสัมพันธ์ ให้สายเลือดวิเชียรมาตุตระหนักในเกียรติภูมิสถาบัน ในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสามัคคีลูกแม่แก้วมสัมพันธ์ จะอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานเป็นองค์ประธานจัดการแข่งขัน เมื่อจบการแข่งขัน ถ้วยรางวัลพระราชทานจะถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณโรงเรียนวิเชียรมาตุ เป็นประเพณีปฏิบัติ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของนักกีฬาและศิษย์เก่าโรงเรียนวิเชียรมาตุ ให้รู้รักสามัคคี สร้างสรรค์สถาบันการศึกษาของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ความรักที่เด็กได้จากคุณครูเนี่ยที่บ่มเพาะเรื่องจริยธรรมเนี่ย จะเป็นตัวนำพาให้เด็กเนี่ยอยู่ได้ในสังคมอยู่รอดในสังคมแล้วก็ สร้างสมประสบการณ์ชีวิตนะ นั้นสิ่งแวดล้อมที่บ้านก็ดีที่โรงเรียนก็ดีเนี่ยจะเป็นตัวสร้างเด็กให้เป็นคนดีมีคุณภาพ นะแล้วก็ จะสามารถให้ประเทศชาติเนี่ยอยู่รอดได้
ความกลมเกลียวของชาววิเชียรมาตุอาจสะท้อนผ่านกิจกรรมทั้งในและนอกสถาบัน สมกับเป็นชาวตรังใจกว้าง สร้างแต่ความดี มุ่งมั่นพัฒนาจังหวัดตรัง ให้มีศักยภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไป
งานมอสัมพันธ์นี้ผมว่ามีประโยชน์มากนะฮะ ลำดับแรกก่อนเลย จากเพื่อนในรุ่นเดียวกัน ที่ห่างหายกันนะฮะไม่ได้เจอกันมานาน บางคนเนี่ยสามสิบปีตั้งแต่จบไปแล้วเนี่ยไม่ได้เจอกันเลย วันนี้ได้กลับมาเจอ กลับมาเจอกันแล้วยังได้กลับมาร่วมทำกิจกรรมกัน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอล ไม่ว่าการจะพาครอบครัวพาลูกภรรยาพาสามีมาได้รู้จักกับเพื่อนเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมประชุมการรับประทานอาหาร หรือแม้กระทั่งการร่วมกันวางแผน นี่คือสิ่ง ที่เป็นประโยชน์ของงานกีฬาฟุตบอลมสัมพันธ์
เก็บถ้อยคำของนายเอาไว้ แต่นี้ไปวัดที่ใจ สบสายตารู้ความข้างใน จับมือไว้ เป็นสัญญา เราร่วมทำทั้งดี และเลว ถูกผิดไปด้วยกัน สุขทุกข์เรา ไม่ทอดทิ้งกัน รวมใจไว้ เป็นหนึ่งเดียว ใคร จะห้ามเท่าไร จะดีจะร้ายก็เพื่อนเรา ขอเพียงจริงใจให้กันไว้ เนิ่นนานแค่ไหนมิตรภาพไม่เปลี่ยนแปลง น้ำใจ เพื่อนไม่เคยแห้งแล้ง กอดคอกันไว้ เพื่อนกันตลอดไป มีเรื่องราวเหลืออีกมากมาย ประสบการณ์จะสั่งสอน มีบทชีวิตอีกหลายตอน จำเอาไว้ เป็นบทเรียน ใคร จะห้ามเท่าไร จะดีจะร้ายก็เพื่อนเรา ขอเพียงจริงใจให้กันไว้ เนิ่นนานแค่ไหนมิตรภาพไม่เปลี่ยนแปลง น้ำใจ เพื่อนไม่เคยแห้งแล้ง กอดคอกันไว้ เพื่อนกันตลอดไป
พี่พี่ ว่างๆมาเที่ยวโรงเรียนกันใหม่นะครับ
เพื่อนกันตลอดไป